โอ้โหแข้งซ้ายของเดชฤทธิ์ครับแม่เข้าบั้นเอวเต็มๆครับแล้วก็ดูหมัดขวานี่ครับโอ้หล่นเลยครับอภิเดชโอ้ ไหวไหมครับเนี่ยดูครับยังฝืนลุกขึ้นมาครับโอ้โหยังเซครับนี่ครับโอ้โหเดินเบี้ยวเลยครับ ย่อลงมาครับแล้วก็ทุบอีกทีครับเนี่ยกรรมการ ยังให้โอกาสครับยังนับครับ โอ้ยังฝืนลุกขึ้นมาครับแล้วก็ไม่ไหวครับ การพบกันของสองยอดมวยดังในตำนานครับจอมเตะแห่งบางนกแขวกอภิเดชศิษย์หิรัญครับพบกับปลิวใจเพชรเดชฤทธิ์อิทธิอนุชิตครับนี่เป็นการพบกันหลายครั้งครับครั้งนี้ไม่ทราบว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับพบกันเมื่อไหร่วิกแตกเมื่อนั้นครับนี่เป็นคู่ไม้เบื่อไม้เมากันครับทางด้านขวามือของเราตอนนี้ครับสูงๆยาวๆกว่านี่คือจอมเตะแห่งบางนกแขวกครับอภิเดชศิษย์หิรัญครับ เดชฤทธิ์อยู่ทางซ้ายมือของเราตอนนี้ครับตัวเตี้ยกว่าเล็กน้อยครับ ผู้ได้รับฉายาว่าไอ้ปลิวใจเพชรครับนี่โอ้ทางด้าน อภิเดชสิทธิรันครับเป็นคนที่ ใช้ลูกเตะได้รวดเร็วมากครับสามารถเตะก้านคอไล่ลงมาจนถึงขาพับได้จำนวนสามจังหวะโดยที่แบบรวดเร็วมากจนได้ฉายาว่าจอมเตะแห่งบางนกแขวกครับนี่ ขยับเข้าหาครับ กอดรัดไว้ครับนี่ไม่มีอะไรครับ กรรมการแยกออกมา เดชฤทธิ์ขยับเข้าหาครับหมัดซ้าย นี่ครับแข้งซ้ายของเดชฤทธิ์ครับแข้งซ้ายคืนมาครับอภิเดช โอ้โห ดูการตั้งการ์ดการเดินมวยย่างมวยครับนี่ครับโอ้โหขวาสลับซ้ายครับเดชฤทธิ์ นี่เดินเข้าหาครับ เป็นคู่ที่ชกกันสนุก ทุกครั้งที่ได้พบกันครับนี่พบกันเป็นสิบสิบครั้งครับ พบกันเมื่อไหร่ก็ผู้ชมล้นสนามทุกครั้งครับ นี่ครับขยับเข้าไปครับเดชฤทธิ์ แข้งขวาตัดล่างไปวืดไปแม่แข้งซ้ายขึ้นมาสองแข้งครับนี่เป็นคนที่เตะเร็วมากครับอภิเดชครับโอ้สับศอกขึ้นมาครับเดชฤทธิ์ ขยับเข้าหาสับศอกซ้ายคืนเหมือนกันครับอภิเดชรัดแล้วก็แม่ตบหลังครับแม่กรรมการแยกแบบนิ่มนวลครับนี่ โอ้ เดินเข้าหาครับ เดชฤทธิ์ จ้องแล้วแล้วก็จิ้มหมัดซ้ายมาก่อนครับอภิเดชนี่ครับแข้งซ้ายมาอีกแข้งขวาอีกทีแข้งซ้ายคืนไปครับเดชฤทธิ์นี่ครับขยับเข้าหาครับโอ้ศอกดันไว้ครับนี่โอ้โหดูคลึงครับโอ้โหนี่ครับสับศอกขึ้นไปครับอภิเดชนี่ครับแข้งซ้ายอีกทีเสียบเข่าขวามาเดชฤทธิ์แม่ กรรมการแยกครับ ยังเดินเข้าหาครับเดชฤทธิ์โอ้เป็นฝ่ายที่เดินเข้าหาซะมากกว่าครับ ขยับเข้าไปครับนี่จิ้มหมัดขวาทีหนึ่งครับโอ้โหมือปิดปากดันคอไว้ครับแล้วก็แม่ตีไม่ได้โอ้สับศอกทีหนึ่งสับอีกทีครับโอ้โหสับกลับหลังขึ้นมาครับอภิเดช โอ้ แม่ อาวุธสวยงามจริงๆครับมวยยุคก้อนนะฮะ ทางด้านอภิเดชนี่เกิดที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับตำบลบางนกแขวก นี่ก็เลยได้ชื่อฉายาว่าจอมเตะแห่งบางนกแขวกครับเป็นคนที่เตะได้รวดเร็วมาก ทางด้านเดชฤทธิ์นี่ฉายาไอ้ปลิวใจเพชรเนี่ยชื่อเล่นว่าปลิว เนี่ยช่วงแรกก็ ใช้ชื่อจริงว่าทองปลิวศรีนพครับแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็น ตามชื่อฉายามวยครับก็คือเดชฤทธิ์ ศรีนพนะครับเป็นคนบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ซึ่งเป็นพี่ของ อภิเดชสิทธิรันเพียงหนึ่งปีครับสองสี่แปดสามกับสองสี่แปดสี่ นี่ครับดูการย่างครับแข้งขวาไป นี่จะสับศอกขึ้นมาครับโอ้โห ขยับเข้าไปครับเต้น footwork นี่ครับโอ้โหแข้งขวาก้านคอครับแม่ยิ้มครับโอ้โหเดชฤทธิ์นี่แข้งซ้ายไปอีกคืนซ้ายมา แล้วก็ เริ่มกันในยกที่สองครับนี่หมัดซ้าย อภิเดชวนไปรอบๆครับแล้วก็หมัดขวาแข้งซ้ายไปครับโอ้โหผู้ชมนี่ตาจ้องเขม็งเลยครับแข้งขวาตัดล่างไปครับแม่เซลงมาครับอภิเดชนี่ครับโอ้โหโดนขวาอีกทีขวาอีกทีครับนี่ยกขาขึ้นการ์ดไว้ครับไม่อยู่ไหมอยู่ไหมนี่โอ้โหกองเชียร์ครับโอ้โหอาปากตะโกนครับดันดันครับแล้วก็เสียบเข่าครับนี่ครับดันแล้วก็เสียบครับนี่โอ้โหขวางไม่อยู่ครับนี่ครับตีหน้าขาครับโอ้โห เดชฤทธิ์ครับแกบูแหลกเลยครับขยับเข้าหาอีกที เดินเข้าไปครับเตะวืดไปครับโดนจิ้มหมัดวืดอีกทีครับแม่ อภิเดชต้องถอยแล้วครับตอนนี้ ถอยแล้วก็วางแข้งซ้ายครับ เดินเข้ามามัดขวาครับโอ้โหสาวหมัดเอาสับศอกอีกทีครับโอ้กอดไว้นี่กรรมการแยกแบบนิ่มๆเลยครับ โอ้มาที่กลางเวทีครับ เดชฤทธิ์ยังคงเดินเข้าหาครับ ขยับเข้าไปจิ้มซ้ายไว้ก่อนแล้วก็แข้งขวา จิ้มมาเหมือนกันครับแข้งซ้ายคืนไปครับอภิเดชแข้งขวาวืดไปครับเดชฤทธิ์แม่ยังเดินครับ ไล่เข้าไปครับแข้งขวาตัดล่างลงมาทีบไว้ครับโอ้สับศอกครับโอ้โหนี่ครับแข้งซ้ายโอ้อภิเดชครับยกขาขึ้นบังครับ แล้วก็ไล่เข้ามาครับกดแล้วก็กระโดดสับศอกแล้วโอ้โหสับสามทีครับนี่โอ้โหศอกกลับคืนมาครับสับอีกทีครับโอ้โหอภิเดชศอกแรกศอกแล้วตอนนี้แม่โอ้โหขอโทษขอโทษครับ เออ แตะเชือกแล้วก็สับศอกครับไม่ได้ครับแบบนี้ครับ อืม วนออกมาครับ ขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับเดชฤทธิ์ ถีบไว้ยกขาไว้ครับอภิเดชแข้งซ้ายคืนมาครับสูงสูงยาวๆกว่าครับตัวใหญ่กว่าเล็กน้อยครับยังเดินเข้าหาครับเดชฤทธิ์จิ้มซ้ายแล้วก็หมัดขวาตรงไป แข้งขวาไปไม่มีอะไรครับโอ้โหจิ้มซ้ายที่หน้าทีนึงครับ นี่ครับ ซ้ายหน้าโอ้โห แข้งขวาสูงเลยนี่ครับอภิเดชโอ้โห เตะเร็วมากครับ ไม่รู้ว่าแกจะออกตอนไหนครับนี่โอ้โห นี่ครับแข้งขวาตัดล่างไปครับเซจังหวะนี้ครับแล้วก็ไล่ครับเดชฤทธิ์ขยับเข้ามุมมาครับ นี่ครับหวดแข้งไปที่หนึ่งครับแม่พยายามสับศอกขึ้นมาครับอภิเดชนี่ครับโดนแข้งไปอีกทีครับ แล้วจังหวะนี้แข้งซ้ายนำไปก่อนครับ นี่ ยังขยับเข้าหาครับเดชฤทธิ์ครับนี่ครับโอ้โหแล้วก็สาวหมัดเลยครับสับศอกไปครับ โอ้ ชมตอนในยกที่สามครับแล้วดูให้ดีนะครับยกนี้มวยคู่นี้จบที่นี่ครับ จบที่ยกนี้ครับนี่ครับแข้งขวาขึ้นไปก่อนครับ อภิเดชแข้งซ้ายอีกที เดชฤทธิ์ก็ยังคงเดินเข้าหาครับแม่หมัดของอภิเดชครับ นี่ครับเข้ามาโอ้โห ศอกดันไว้ครับแม่ <laughs> เทคนิคของแกครับแล้วก็สับศอกขึ้นมาครับอภิเดชนี่ครับแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งครับเดชฤทธิ์ขยับเข้าไปแข้งซ้ายโอ้โหจุกๆเลยครับนี่แข้งนี้โอ้กดลงมาเลยครับแข้งซ้ายอีกทีครับโอ้โหอภิเดชทำยังไงครับเนี่ยยกขาขวางไว้ครับขวางอยู่ไหมดันเข้าเชือกครับสับศอกซ้ายอีกทีครับเดชฤทธิ์โอ้โห มือปิดจมูกครับแม่ หมัดชกคืนไปนิดนึงครับโอ้อภิเดช เดชฤทธิ์เดินเข้าไปอีกแล้วครับกดดันแล้วตอนนี้ครับ ขยับเข้าไปแข้งขวาศอกดันไว้ครับปิดจมูกแน่พลิกเอียงตัวเลยครับตอนนี้กระโดดสับศอกอีกทีครับเดชฤทธิ์แม่ โอ้ เอากะเอาให้น็อกแน่นอนครับงานนี้ครับดูให้ดีครับจบที่ยกนี้ครับแข้งซ้ายครับโอ้โหจับได้ครับอภิเดชแน่มือขวาเชือกเอาสับศอกไปอีกทีหนึ่งครับเดชฤทธิ์ศอกดันไว้ครับปิดจมูกปิดจมูกพลิกออกมาแม่ไม่ได้ครับโอ้โหกรรมการแยกซะก่อนครับ โอ้เดินเข้าไปอีกแล้วครับ นี่ครับเอาย่างย่างเข้ามาครับโอ้โหอภิเดชพยายามดันไว้ครับ นี่ครับถอยเข้ามาครับอภิเดชแม่เข้ามุมแล้วครับเข้ามุมแล้วตอนนี้กระโมหมัดขวาหมัดนี่ครับโอ้โห โอ้ นี่ครับโดนนับครับเอาเซเลยครับยืนไหวไหมครับโอ้โหยังอ่อนครับโอ้เดินเบี้ยวเลยครับตอนนี้เอ้าทำยังไงครับมัดขวาอีกที่ทุบเอาโอ้กรรมการยุติเลยหรือเปล่าครับไม่เอายังนับครับ โอ้ลุกขึ้นมาเอาฝืนลุกขึ้นมาได้ไหมอภิเดชสิทธิรันครับ กรรมการยังนับให้โอกาสครับแน่แล้วก็ขยับเข้ามาครับเอ้า โอ้โหชูมือเลยครับแม่โอ้โหหล่นลงไปเลยครับอภิเดช โอ้จบเลยครับเทคนิคการน็อกเอา แล้วดูแข้งนี้ครับแข้งซ้ายครับโอ้โหของเดชฤทธิ์ครับกดหัวลงมาครับเดินย่างสามขุมเข้าไปครับเข้ามุมนี่ครับหมัดขวาครับหล่นครับ แม่นับที่หนึ่งครับโอ้เหมือนจะลุกไม่ไหวครับแต่ยังฝืนขึ้นมาได้ครับอภิเดชครับโอ้โหขาเปลี้ยเลยครับ โอ้เดินย่อเลยครับขยับเข้าไปครับแล้วก็นี่ครับไม่ปล่อยโอกาสครับทุบหมัดขวาครับหล่นลงไปครับแม่กรรมการก็ยังนับให้โอกาสครับแต่ว่าไม่มีครับไม่ไหวครับ